สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ไฟทอปธอร่าฟิวซาเรี่ยมนะครับ ก่อความเสียหาย มหาศาลกับเจ้าของสวนทุเรียนนะครับ แต่ก็ยังสร้างความร่ำรวยให้กับคนบางกลุ่ม เช่นเดียวกันนะครับ ทุเรียนเป็นพืชมหัศจรรย์นะครับ ที่ให้คุณค่าทางกับเกษตรกรอย่างลึกซึ้งนะครับ แล้วก็ยาวนานได้เป็นร้อยปีก็มีนะครับ เมื่อทุเรียนป่วยก็มีการรักษานะครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมได้ไปติดตามแนวความคิดการรักษาของทุเรียนในรูปแบบของกับคำพูดที่ว่าถ้าใครเก่งจริง มีปุ๋ยเทวดามียาเทพ ให้เอามารักษามาท้ากับหมอทุเรียนจันทบุรีนะครับ เป็นแนวความคิดการรักษาของอาจารย์สมนึกศรีใสนะครับ ช่อง YouTube ของผมเป็นทุกสาระเกี่ยวกับทุเรียนนะครับท่านผู้ชม จะซื้อจะขายสวนทุเรียนก็ติดต่อมานะครับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง แปด หก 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 ห้า สาม ใครอยากได้พันธุ์ต้นพันธุ์ทุเรียนไปปลูกนะครับ หมอนทองกระดุม พวงมณีก้านยาว ชะนีนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ ที่ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง แปด หก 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 ห้า สาม นะครับ เราเสิร์ฟความรู้นะครับ ทางวิชาการบวกกับปราชญ์ชาวบ้านที่เป็นเกษตรกร ชาวสวนทุเรียนจันทบุรีแท้ๆนะครับ ที่ทำมาอย่างน้อย สี่ถึงห้า หกสิบ ปีนะครับ กับประสบการณ์ เราไม่เอาวิชาการนำนะครับ แต่ว่าเรายังมีประสบการณ์ในการที่จะแก้ปัญหาแล้วก็ทำมาอย่างน้อย สี่ห้าสิบ ปีนะครับ ติดตามสวนต้นแบบนะครับ มาเสิร์ฟในหลากหลายรูปแบบในการทำสวนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมหาลัยทุเรียนของผม สวนทุเรียนลุงยงคำเพชรนะครับ เขาโสมโมเดลที่ทำสวนให้เช่านะครับ สวนทุเรียนทำมาจากแปลงนานะครับ แล้วก็สวนทุเรียนที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆต่างๆ ที่จะนำเสนอต่อไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม ต่อไปก็จะเป็นการรักษาการแก้ไขนะครับ การรักษาและการแก้ไขนั้นเกิดจากปัญหาที่ปลายเหตุนะครับ เราก็ติดตามทางเพจหมอทุเรียนจันทบุรีนะครับ กับอาจารย์สมนึกศรีใสในอิสระทางความคิดนะครับ การทำแผลการรักษาในรูปแบบของอาจารย์สมนึกนะครับ แต่ว่าผมจะอธิบายในเชิงทางการแพทย์นะครับท่านผู้ชม ในเชิงการแพทย์นะครับท่านผู้ชมเวลาเราไปหาหมอจุดแรกที่เราต้องไปเจอก็คือจุดคัดกรองนะครับ จุดคัดกรองจะ ตรวจ ซักประวัตินะครับสิ่งต่างๆอายุ ต้นพันธุ์ ลักษณะอาการเบื้องต้นเป็นยังไง ก็เดี๋ยวค่อยมาคุยกันนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอการ ทีมงานของอาจารย์สมนึกนะครับในการที่จะ กับภารกิจในการรักษาต้นทุเรียนนะครับ จุดแรกเลยนะครับข้อเคล็ดลับที่อาจารย์สมนึกได้ ติดได้เสนอนะครับก็จะเป็นการ ต้องตรวจสอบบ่อยๆนะครับชาวสวนทุเรียนนะครับ เราอย่าปล่อยทิ้งอย่ามองเห็นในสิ่งที่ว่าต้นทุเรียนสวยงามใบเขียวมันแล้วเราไม่สนใจเข้าสวนนะครับ ข้อหนึ่งเลยต้องหมั่นตรวจนะครับท่านผู้ชม ข้อที่สอง ต้องเข้าใจลักษณะของแผลนะครับท่านผู้ชม ต้องเข้าใจเรื่องมอดนะครับเพราะมอดเข้ามา โคโลนีของเชื้อรานะครับเกิดขึ้นบริเวณแผล ก็ ถ้าเป็นน้อยๆนะครับรีบรักษาก็จะ เสียหายน้อยนะครับดีกว่าให้มันเสียหายต้นทุเรียนต้นหนึ่งมีมูลค่าหลายแสนบาทนะครับท่านผู้ชม กับการให้ผลผลิตถ้าเราแก้ปัญหาทันเราก็จะ ช่วยได้นะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็เชิญติดตามชมอาจารย์สมนึกศรีใสนะครับท่านผู้ชมเชิญครับ ท่านผู้ชมสังเกตกิ่ง ต้นทุเรียนนะครับใบทุเรียนที่สวยงาม ใบเขียวมันนะครับ รัดใบอ่อนดีนะครับ ทุกอย่าง perfect ทุกอย่างนะครับท่านผู้ชมแต่ว่า ข้างในมีไฟทอปธอร่าฟิวซาเรียม ซ่อนอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นใต้กิ่งหรือรอบลำต้นนะครับ ต้นนี้ สมบูรณ์แบบที่อยากนะครับทุกอย่างนะครับท่านผู้ชมใบสวยใบมันถ้าเราไม่มีประสบการณ์ในการอ่านแผลไม่มีประสบการณ์ในการที่จะ เข้าไปตรวจสอบไฟทอปธอร่านะครับเราจะต้องสูญเสียต้นไปนะครับท่านผู้ชม ต้นนี้มูลค่าเป็นล้านนะครับท่านผู้ชมปีหนึ่งให้หลายหมื่นนะครับ กำลังที่จะ ให้ผลผลิตอย่างเต็มที่นะครับแต่กลับมาเป็นไฟทอปธอร่านะครับ ถ้าเป็นน้อยๆเรายังพอแก้ไขปัญหาได้นะครับท่านผู้ชม แต่ว่าถ้ามันเป็นรอบต้นแล้วก็จนปัญญานะครับ นี้ขณะที่อาจารย์สมนึกกำลัง ให้ตรวจสอบความสวยงามของกิ่งของต้นของใบนะครับ ก็อาจารย์สมนึกก็จะทำแผลไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม เวลาทำแผลมันร้อนนะครับเหนื่อย มัน ท้อนะครับถ้าทำเยอะๆมันเหนื่อย ท่านผู้ชมติดตามดูนะครับ
ต้นนี้เป็นท็อปผสมฟิวซาเรี่ยมนะครับ ซึ่งผมบอกหลายครั้งแล้วว่าเราจะดูใบไม่ได้ ใบไม่ได้มีการสลดแม้แต่นิดเดียว นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย นะครับ เนี่ยเข้าเต็มล่าง เนี่ย นะครับ เน่าทั้งหมดนะฮะ ไม่เหลือ ครับท็อปผสมฟิว
เข้าที่กิ่ง ใต้กิ่ง
เรียกว่าจุดสะสมอาหารดีกว่า เน่าทั้งหมดนะครับ ใบโคตรดี ดูใบใบ ใบโคตรดีนะครับ แล้วก็ต้นนี้มันเป็นอยู่ประมาณ มันน่าจะเหลืออยู่ประมาณสักสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ สิบเปอร์เซ็นต์รอบวงนะครับ เน่าเหลือเหลืออยู่เหลือเนื้อดีเหลืออยู่เหลืออยู่แค่นี้ เท่าเท่าที่เห็นนะตอนนี้นะเนี่ยเหลือเหลืออยู่แค่นี้เนื้อดี ดังนั้นนี่ดันเข้าหมด แบบนี้เน่าหมด ครับ เข้าหมด เอ่อ ถ้ามองกันอย่างเงี้ยเราไล่ไม่ทันนะเพราะว่ามันมาค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้น ในการไล่ไล่เก็บชิ้นงานต้องเป็นงานที่ค่อนข้างที่ละเอียดมันต้องเก็บให้ละเอียดที่สุดครับการบิดมีดต้องบิด ต้องบิดให้ขาดนะครับถ้าไม่ขาดต้นนี้ก็จบเหมือนกัน เพราะมันเข้ามาอยู่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนมากแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเราจะไม่ค่อยอยากจะทำเท่าไหร่อ่ะแต่ทีนี้มันเห็นแล้วมันอดช่วยเขาไม่ได้ ครับก็ทำไปเผื่อรอดนะครับต้นนี้โดยโดยรวมแล้วเป็นเยอะนะครับ ครับ เน่าทั้งแผงนะครับ เนี่ย นี่มาส่ง นี่รอยเน่า
ถ้าไม่ขูดก็ไม่เห็น
ครับ เนื้อพวกนี้ นะครับจะใช้งานไม่ได้ นะครับ ครับเนื้อพวกนี้จะใช้งานไม่ได้ ครับนี่คือรอยอักเสบจาก ในท่อน้ำหรือในเนื้อไม้ด้านในอ่ะกว่ามันจะดันออกมาข้างในมันไปลึกมันไปไกลหมดแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนื้อสีนี้จะใช้งานไม่ได้ทั้งหมด นะครับเพราะว่า มันเน่า เกิดการเน่าเกิดการอักเสบมันจะใช้งานไม่ได้ไม่และไม่มียาตัวไหนที่สามารถทำให้เนื้อเหล่านี้นะครับสร้างขึ้นมาได้นอกจากเนื้อส่วนที่เหลือเหล่านี้เหล่านี้ที่เราบล็อกไว้ นะครับที่จะมีพัฒนาการหยุด นะครับแล้วก็เป็นสะพานท่ออาหารต่อไป จะเหลือน้อยเหลือมาก แล้วแต่ขนาดแผล นะครับพี่น้อง เพราะฉะนั้น สิ่งที่น่าห่วงคือชาวสวนส่วนมากจะไปดูใบกัน นะครับดูใบไปแล้วก็ปล่อยปละละเลย ไล่พ่นฮอร์โมนไล่พ่น รองเสริมไล่พ่น อะมิโนนะครับจนลืมเข้ามาดูต้นนะครับอย่าลืมเข้ามาดูต้นกันนะครับพี่น้องเพราะว่าถ้ามันเป็นไปเนี่ยต้นอย่างเงี้ยไม่เสียดายกันเหรอ เป็นหลายต้นนะครับ ต้นขนาดนี้ก็เท่าไหร่แล้วเนี่ย หกสิบลูก
เกือบหมื่นเกือบสองหมื่น
อ่าไม่เสียดายกันเหรอถ้าถ้ามันเป็นทั้งแปลงขึ้นมาเพราะมันมันอาศัยส่วนมากแล้วมันก็คือมันจะอาศัยอยู่ในดินส่วนมากนะครับที่มันขึ้นมาก็คือมันเกิดการ
ปีหนึ่ง
อ่อนแอของเซลล์พืช จุดที่มันจะเข้า จุดที่มันจะเข้าก็คือหนึ่งปลายกิ่ง สอง ข้อกิ่ง สาม รากแม่ สี่ลำต้น ห้า ใต้ท้องกิ่ง ทุเรียนเป็นพืชที่สามารถสะสมอาหารไว้รอบต้น เป็นไม้มหัศจรรย์ นะครับเพราะฉะนั้น จุดที่มันสามารถเกิดได้คือมันจะสามารถเกิดได้รอบต้น การเดินดูบ่อยๆการสังเกตนะครับทำตั้งแต่แผลเล็กๆถ้าเจอนะฮะ นะครับมันจะได้ไม่เรื้อรังแบบนี้คือเรื้อรังเหลือเนื้อดีแค่แค่สิบเปอร์เซ็นต์ การรักษานี่โคตรยากนะฮะเหลือเหลือแค่นิดเดียวอ่ะเหมือนเส้นได้เลยนะครับแต่เรา ก็จำเป็นที่ก็จะต้องช่วยเขาครับเขาเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับ หนึ่งคลิปนะฮะก็ฝากไว้ด้วยอย่าดูใบ ให้กลับเข้ามาดูต้นนะครับพี่น้อง
ท่านผู้ชมครับทุเรียนต้นนี้เราสังเกตดีๆนะครับใบเขียวแต่กิ่งมันจะเปราะนะครับท่านผู้ชม ลักษณะการป่วยของทุเรียนมันเกิดจากการ immunosuppression นั่นคือมี สิ่งที่มากดภูมิคุ้มกันนะครับท่านผู้ชม ระบบภูมิคุ้มกันเป็นตัวที่
เออมัน
คุ้มกันเราไม่ว่าจะเป็นในคนในพืชในสัตว์นะครับมีระบบภูมิคุ้มกัน มีการป้องกันตัวเองนะครับ แต่ในลักษณะการจัดการสวนที่มองในเรื่องของการเจริญเติบโตนะครับ เชื่อฟังในส่วนของ นักวิชาการที่จะขายปุ๋ยขายยาอย่างเดียวนะครับการใช้ปุ๋ยในการเร่งการใช้ยาฆ่าแมลงต่างๆปริมาณที่เยอะนะครับท่านผู้ชมเป็นตัวทำให้เกิดการบล็อกของตัวฟอสเฟตนะครับ ฟอสเฟตเป็นตัวที่ เป็นตัวที่บล็อกในการที่จะไม่ให้โพแทสเซียมแล้วก็เหล็กแคลเซียมและธาตุอื่นๆเอาไปใช้ประโยชน์นะครับ การใช้ประโยชน์ของตัวแร่ธาตุในสวนนะครับท่านผู้ชม มันไม่มีใครสอนนะครับ เพราะว่ามันไม่เกิดประโยชน์กับใครนะครับ มันไม่มีการขาย มันไม่มี ยาขายนะครับ สิ่งที่ทุกคนขายมันเป็นเพียงแค่ ตัวที่ไม่ได้พูดความจริงนะครับท่านผู้ชม ดูสังเกตง่ายๆนะฮะกิ่งมันจะเปราะมันเกิดจากกระบวนการไนโตรเจนปริมาณที่สูงนะครับ การบล็อกของฟอสฟอรัสการใช้ประโยชน์ของโพแทสเซียมไม่ได้แคลเซียมเหล็กได้น้อยนะครับ ตัวแร่ธาตุได้น้อยต้นทุเรียนต้นนี้ถือว่า เหมือนกับคนที่เป็นเบาหวานนะครับท่านผู้ชม มีพลังงานสะสมเยอะเป็นน้ำตาลนะครับน้ำตาลที่อยู่ในต้นปริมาณที่สูง เป็นตัวที่จะดึงดูดในการเจริญเติบโตของเชื้อรานะครับท่านผู้ชม น้ำตาลไม่ว่าจะอยู่ในคนหรือในพืชนะครับถ้าอยู่ปริมาณที่เยอะเกินไปนะครับมันจะเป็นตัวกดภูมิคุ้มกัน การผลักดันในการที่จะ ไม่ดันไม่ เอาไปใช้ประโยชน์นะครับเนื่องจากว่ามันขาดตัวแร่ธาตุบางส่วนที่ กระบวนการสังเคราะห์แสงได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับเกิดการสันดาปหรือกระบวนการเมตาบอลิซึมในการที่จะดึงเอาน้ำตาลไปใช้ประโยชน์ได้น้อยนะครับมันเกิดมีการสะสมของน้ำตาลอยู่ แล้วก็ไนโตรเจนอยู่ปริมาณที่สูงนะครับ อันนี้เราสังเกตง่ายๆนะครับเวลาเราหัก กิ่งนะครับมันจะดังเปาะนะครับใบเขียวมันทุกอย่างนะครับท่านผู้ชม การใช้การที่จะฟื้นฟูสวนทุเรียนนะครับท่านผู้ชมเราจำเป็นที่จะต้องใช้ เชื้อราจำเป็นที่ต้องใช้ แบคทีเรียบาซิลัสจำเป็นที่ต้องใช้อินทรีย์วัตถุในการที่จะให้ สิ่งมีชีวิตขนาดเล็กอาศัยอยู่นะครับเวลาเราใช้ยาฆ่าเพลี้ยยาฆ่าเชื้อรายาเคมีต่างๆมันสามารถที่จะหลบ แล้วก็ทำให้ดินฟื้นฟูนะครับนอกจากที่เราจะรักษาด้วยการ ผ่าตัดนะครับโดยการ ทำแผลนะครับเราต้องมาฟื้นฟูสภาพดินนะครับท่านผู้ชม ดูเรื่องการจัดการฟื้นฟูสภาพดินปรับการใช้ ปุ๋ยใช้ยาใหม่นะครับท่านผู้ชม การใช้ยามันจำเป็นต้องใช้นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าเรา ต้องสร้างระบบนิเวศหรือที่กำบังของจุลินทรีย์ไส้เดือนแล้วก็สิ่งมีชีวิตที่อยู่ในดินนะครับเพื่อที่จะปล่อย เอนไซม์จะปล่อยน้ำย่อยออกมาในการเป็นกรดหรือเป็นด่างที่จะผลักดันตัวฟอสฟอรัสเอาไปใช้ประโยชน์ให้ได้นะครับเมื่อฟอสฟอรัสเอาไปใช้ประโยชน์ให้ได้มันจะมีการผลักดันการใช้ของโพแทสเซียมแล้วก็แร่ธาตุอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น เหล็กไม่ว่าจะเป็นแคลเซียมแมงกานีสนะครับแล้วก็แร่ธาตุอื่นๆในกระบวนการที่เกิดกิเลชั่นโดยธรรมชาติ ในการที่จะดึงเอาตัวแร่ธาตุไปใช้ประโยชน์ให้มันสมบูรณ์นะครับ พูดง่ายๆคือหลักการสร้างความสมดุลนะครับ balance nutrition balance mineral ให้มันพอเหมาะนะครับมันจะเกิดภูมิคุ้มกันแล้วก็ ปรับสภาพตัวเองนะครับ ท่านผู้ชมครับในการที่จะแก้ปัญหามันต้องใช้ สิ่งที่หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเรื่องการจัดการนะครับเรื่องการ ใช้ปุ๋ยใช้ยาการใช้จุลินทรีย์การที่จะปรับให้มันมี ดินมีชีวิตนะครับฟื้นฟูสภาพดินนะครับ แล้วก็จะทำให้พืชมีภูมิคุ้มกันมีภูมิต้านทานนะครับ ที่จะต่อต้านกับเชื้อรานะครับเชื้อราเป็นตัวที่ปลายเหตุในการที่จะเข้ามาทำลายโจมตีในส่วนของ กายวิภาคของพืชนะครับ นั้นเราต้อง สร้างระบบภูมิคุ้มกันให้เขาก่อนนะครับท่านผู้ชม นี่ก็คือเป็นการกระตุ้นภูมินะครับด้วยการใช้ฟอสฟอริกนะครับในการที่จะกระตุ้นภูมิในสวนทุเรียนเพื่อให้มันเกิดภูมิคุ้มกันนะครับแต่มันก็ยังไม่ถึงจุดสิ้นสุดนะครับจุดสิ้นสุดหรือเราต้องฟื้นฟูทั้งระบบนะครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นทีมงานของอาจารย์สมนึกศรีใสนะครับเป็นทีมงานที่มีคุณภาพ มาติดตามงานนะครับแล้วก็พอทำเสร็จก็มาติดตามงานใช้หลัก จุลินทรีย์นะครับใช้หลักเคมีใช้ร่วมกันนะครับแล้วก็ติดตามงานเพื่อจะแก้ปัญหาให้กับ ชาวสวนทุเรียนนะครับ ก็ฝากติดตามดูผลงานฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับในเพจ หมอทุเรียนจันทบุรีแล้วก็ ช่อง Durianทุเรียนนะครับท่านผู้ชม เราจะเป็นกระจกในการที่จะ ส่องกลับให้กับท่านผู้ชมในส่วนของชาวสวน ทุเรียนได้ รับชมแล้วก็เอาแนวคิดเอาแนวทางเอาไปแก้ไขในส่วนของตนเองนะครับ เราไม่มีผลประโยชน์อย่างอื่นใดนะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับสำหรับอาจารย์สมนึกศรีใสแล้วก็ทีมงานนะครับแล้วก็เจ้าของสวนที่อนุญาตให้ เข้ามาถ่ายทำนะครับแล้วก็ เป็นวิทยาทานนะครับ ส่วน ช่อง Durianทุเรียนไม่มี ผลประโยชน์ในเรื่องการค้าขายอย่างใดนะครับใครสนใจช่วยเหลือหรือส่งเสริมก็ติดต่อมาได้นะครับศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง แปด หก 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 ห้า สามนะครับ ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ